เกิดเหตุคนร้ายยิงปืนใส่ศาลอาญารัชดาภิเษกก็ทำให้กระจกนั้นแตกสองบานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะมีการนำตัวนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมยื่นฟ้องคดีกบฏเพิ่มในวันนี้ ขณะที่ทางด้านของ DSI ครับได้เร่งกันจับกลุ่มนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับหลังจากที่ไม่ไปพบอัยการในคดีสั่งสังหารประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ หลังพนักงานอัยการคดีพิเศษไม่อนุญาตให้นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เลื่อนนัดเป็นครั้งที่สี่ในข้อหาร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลในเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อธิบดีอัยการฝ่ายคดีพิเศษได้แจ้งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการนำตัวนายสุเทพมาส่งตัวต่อศาลและฟ้องคดีเป็นจำเลย ซึ่งนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษและกรรมการศูนย์รักษาความสงบได้ระบุไว้เมื่อวานนี้ว่าจะเร่งรีบดำเนินการให้ได้ตัวนายสุเทพโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันหลังจากศาลอาญามีความเห็นไม่จำเป็นต้องควบคุมตัวนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์หลังจากครบกำหนดเจ็ดวันตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในเช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายสนธิยานเข้ายื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขอหมายขังในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันก่อความไม่สงบในบ้านเมืองและร่วมกันยุยงส่งเสริมให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายซึ่งจะทำให้ต้องควบคุมได้ครั้งละ สิบสอง วันไม่เกิน เจ็ด ครั้งหรือ แปดสิบสี่ วัน และจะขอศาลคัดค้านการประกันตัว แต่นายสนธิยานยืนยันว่าจะไม่เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาโดยจะให้ทนายความดำเนินการ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบวิถีกระสุนหลังจากเมื่อคืนนี้เกิดเหตุคนร้ายยิงปืนใส่อาคารศาลอาญา โดยจุดที่ได้รับความเสียหายคือบริเวณชั้นเจ็ดซึ่งเป็นห้องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกระสุนปืนทะลุกระจกอาคารแตกเสียหายสองบานแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินคาดว่าคนร้ายน่าจะยิงมาจากพื้นถนนฝั่งตรงข้าม